สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักอย่างสูงอย่างแหง วันนี้เรามีเมนูมาแนะนำ นำเสนอนั่นแหละ ผัดสามชั้นมะเขือยาวสูตรใส่เต้าเจี้ยว นี่ครับเต้าเจี้ยวเครื่องปรุงก็ ผงนัวน้ำตาล กระเทียมตำไปแล้วพริกพริกขี้หนูแดงก็ไว้โรยหน้าเพื่อความสวยงามสามชั้นนี่เรามีการ burn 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 ไว้แล้วก็คั่วไว้แหละพี่น้องคั่วบ้านเขาแหละคั่วให้มันสุก โหระพาไปไปดูกัน ทำกันเลย นี่ครับครัวประมาณนี้ครัวบ้านผม ตั้งกระทะพี่น้องใส่น้ำมันลงไป ชอบเยิ้มๆก็ใส่เยอะชอบไม่เยิ้มก็ใส่น้อยๆเอาเอาน้ำตัดเอาครับวันนี้ใส่ไม่ต้องเยอะ อ่ารอน้ำมันร้อนนะครับ อ่าน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไป ผัดให้หอม อ่ากระเทียมหอมแล้ว ใส่หมูสามชั้น อ่าลงไป ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ใส่ลงไปโลด สามชั้นนี้เรามีการ burn burn มาแล้วหรือว่าคั่วไปแล้วพี่น้องให้มันหอม หรือทำเป็นสามชั้นสดก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบ อ่าคั่วให้มันหอมเข้ากับกระเทียมนะครับ เราใส่น้ำมันไม่เยอะเราก็ใช้น้ำตัดเอา อ่าพอครับ มันจะไม่เยิ้มมันจะไม่น้ำมันเยอะ แล้วแต่คนชอบ อ่ารอร้อน กว่านี้ก่อน โอเคสามชั้นได้ที่แล้วมะเขือ มะเขือยาวมะเขือเปราะก็ได้นะครับได้หมด ลงไป ปรุงพี่น้อง ผงนัว ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยขออภัยที่คนไม่ทานผงนัวผงชูรสนะครับน้ำตาล หวานก็ใส่เยอะ ไป ผัดผัดมะเขือยาวเต้าเจี้ยวนี่เราทำหวานได้ เสร็จแล้ว ที่สำคัญก็คือตามชื่อครับผัดเต้าเจี้ยวนี่ครับอย่าใส่เยอะแล้วพี่น้อง เค็มมาก อ่าพอ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแค่นี้ครับเพราะว่าเต้าเจี้ยวมีรสเค็มรสหน่วยนั้นอยู่แล้ว คน อ่า มาเลยเนี่ย ครับคนไป ถ้า น้ำเริ่มแห้ง เราก็น้ำตัดไปด้วยเพราะว่าอย่าใส่น้ำมันเยอะมันจะเยิ้มแล้วคนจะชอบเนี่ยไป โอเค อ่าคนไป ด้วยนี่ครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ให้เผ็ดนิดนึง ถ้าคนชอบเผ็ดเยอะใส่เยอะก็นี่ก็ได้พี่น้องเนาะไม่ว่ากันผัด ผัดเต้าเจี้ยวมะเขือยาวสามชั้นนี่เผ็ดก็ได้นิดนึง คน ปิดฝาสักหน่อย ให้มะเขือสุก ผ่านไปลืมบอกนาทีสักสองหรือสามนาทีพี่น้องแล้วแต่เราหั่นมะเขือชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนาะอ่าเปิดฝา ชิมพี่น้อง ชิมดูก่อน สุดยอดพี่น้องรสชาติสุดยอดหวาน เค็ม เต้าเจี้ยวนิดนึง สุดท้าย ใส่ลงไปครับโหระพา คน อย่านาน เดี๋ยวมะเขือจะเละปิดไฟ อ่าแค่นี้แหละครับเสร็จแล้ว ให้ผักให้แค่ผักนอกพอ เดี๋ยวมะเขือมันจะเละไปอ่า เรียบร้อยพี่น้อง นี่แหละครับ ดูหน้าตา ผัดมะเขือยาวหมูสามชั้นสูตรเต้าเจี้ยวง่ายๆพี่น้องมันไม่ยากนะทำกับข้าวลองหัดดู นี่ครับไปไปใส่จานกัน มาใส่จานกัน ใส่ลงไป จะบอกว่าจานเลยเป็นกะละมังแล้วกันเนาะ อืม เรียบร้อย นี่เรารับหน้าตา เป็นไงพี่น้อง แซ่บบอเป็นตาแซ่บบอ หอมหอมเลย พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยครับพี่น้องผัดมะเขือยาวหมูสามชั้นสูตรเต้าเจี้ยวพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ทำไม่ยากครับพี่น้องลองไปทำดูเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนานๆจะทำคลิปยาวให้ลงลงให้ดูทีหนึ่ง ขอบคุณที่รับชมครับเริ่มเริ่มเริ่ม